วันจันทร์ที่ 29 มีนาคม พุทธศักราช 2564 ศาสตราจารย์ ดร.นายแพทย์ประสิทธิ์ วัฒนาภา คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางการศึกษาและการผลิตมหาบัณฑิต เพื่อออกแบบและพัฒนาหลักสูตรระดับบัณฑิตศึกษาในสาขาอื่น ให้กับนักศึกษาแพทย์ที่สนใจ และมีศักยภาพสูง ได้เรียนควบคู่กับการศึกษาหลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิต ร่วมกับอาจารย์ ดร.พัฒนศักดิ์ มงคลวัฒน์ คณบดีคณะเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร มหาวิทยาลัยมหิดล รองศาสตราจารย์ ดร.วิชิตา รักธรรม คณบดีวิทยาลัยการจัดการ มหาวิทยาลัยมหิดล ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ธีรพร รับคำอินทร์ รองคณบดีฝ่ายการศึกษาและประกันคุณภาพ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล รองศาสตราจารย์ ดร.ชนวนทอง ธนสุการ คณบดีคณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล โดยมีศาสตราจารย์แพทย์หญิงสุวรรณี สุรเสรณีวงศ์ รองคณบดีและผู้อำนวยการโรงเรียนแพทย์ศิริราช พร้อมด้วยผู้บริหารคณะที่เกี่ยวข้องร่วมเป็นสักขีพยาน ณ ห้องจุฬาภรณ์ ตึกสยามินทร์ ชั้น 2 โรงพยาบาลศิริราช